One, two, 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands, get funky with it. Clap, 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 clap your hands, let's go to work. Clap, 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 clap your hands, get funky with it.
สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้เราอยู่กันที่บ่อตกปลาบ่อลูกศรนะคะ อยู่ตรงบางนา-ตราดประมาณกม.10 นะคะ บ่อตกปลาลูกศรเขาจะเปิดอยู่ในคาเฟ่นะคะ ยินดีคาเฟ่ น่าจะเป็นที่เดียวกันนะคะ อันนี้นามาครั้งแรกนะคะ ข้างหน้าเขาจะเป็นลานจอดรถนะคะ ที่จอดรถเขาอย่างนี้ บ่อตกปลาจะต้องเดินเข้าไปข้างใน ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำมันจะมีอยู่จุดหนึ่งอยู่ที่ ลานจอดรถของเขา บรรยากาศคาเฟ่อะค่ะ ข้างใน พอมาถึงเราก็จอดรถแล้วก็เราต้องเดินเข้าไปข้างในนะคะ บ่อตกปลามันจะอยู่ด้านในนู้น ฝั่งซ้ายมือจะเป็นบ่อนะคะ น่าจะเป็นบ่อเลี้ยงปลาเขาแหละ แต่บ่อนี้เขาไม่ได้ให้ตกนะคะ รถก็จอดตามถนนทางเข้ามา แล้วก็ ลานจอดรถข้างในนะคะ บริเวณที่นั่งก็มีเยอะค่ะ เป็นซุ้มให้นั่ง พอมี ต้นไม้ให้หลบแดดได้อยู่นะคะ บ่อไม่โล่ง ก็จะเป็นบ่อเหมือนกันนะคะทุกคน แต่บ่อพวกนี้ ไม่ได้ตกนะคะ บ่อพวกนี้นะ เป็นบ่อเลี้ยงปลา น่าจะเป็นบ่อเลี้ยงปลาของเขาอะค่ะ ก็ไม่รู้ว่า เขาเปิดทีละบ่อหรือเปล่า แต่วันนี้เราตกบ่อด้านในนะคะ เขาอาจจะเปิด สลับกันก็ได้ เราก็เพิ่งมาครั้งแรกอะค่ะ ค่าคันเขาก็แล้วแต่วันที่ลงปลาเยอะลงปลาน้อยตั้งแต่600 700 800ค่ะ แล้วแต่อาทิตย์ ข้างในเขาก็จะมีกับข้าวขายอยู่นะคะ นี่นะคะข้างในป้ายทุกคนเห็นป้ายไหมคะ บ่อตกปลาลูกศรยินดีต้อนรับ ค่ะ บริเวณข้างๆบ่อก็จะมีซุ้มให้นั่งอยู่ มีต้นมะม่วง ต้นขนุน ฝั่งโน้นจะร้อนหน่อย แต่ก็พอมีซุ้มให้หลบอยู่
ใกล้ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่นี่เขาเปิดให้ตก 8 โมงเช้านะคะ เตรียมพร้อมกันแล้วค่ะ
อาร์ตเข้าขึ้นแล้วอาร์ต
มาแล้วนะคะทุกคนได้ตัวแล้ว
อันนี้บ่อปลาลูกศรนะคะ บ่อปลาลูกศรจะอยู่ในซอยมหาชัย กม.10ค่ะ บางนาตราด กม.10คุณอาร์ตได้แล้วนะคะ คุณอาร์ต ได้ตัวแล้วเหรอ ระวังหลุดนะ ระวังหลุดนะ อย่างงัดเยอะ อย่าให้หลุดนะ เป็นตำนานเลยนะปลาตัวเนี้ย ค่อยๆลากขึ้นมา ไอ้คันมัน มันเตี้ยอยู่ ค่อยๆลากขึ้นมา เสียวหลุดชะมัดเลย สำเร็จแล้ว
สำเร็จได้หนึ่ง
ไปมา101 7ย่านน้ำ <laughs> มาได้ตัวที่ปลาลูกบ่อปลาลูกศร
ปลามันจะกินช่วงแรกๆนะคะ หลังๆมาก็ไม่ค่อยกินแล้ว ได้มากันคนละตัวตั้งแต่รอบแรกเลย ตอนนี้ก็จะเที่ยงละ สักพักก็น่าจะกลับกันแล้ว คนเริ่มทยอยกลับแล้ว ปลาลง 400 โล ออกไป เกินครึ่งแล้วอะค่ะ มันก็ไม่ค่อยกินละ
เบ็ดเกี่ยวกันนะคะสองฝั่ง บ่อไม่กว้างนะคะ แต่มันจะยาวมากกว่า ยาวน่าจะประมาณ 400 เมตร ความกว้างก็น่าจะ100 กว่าเมตร
เดี๋ยวเราเตรียมตัวเก็บของกลับบ้านกันนะคะ วันนี้เราได้ตัวกันคนละตัวกลับบ้านไป พอได้ทำกับข้าวกิน ขอบคุณที่รับชมนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
Girl, I got you so high, and I know you like. So come on, push it on me if it feels alright. Wanna drop it low and break it up. No, she doesn't mind. She doesn't mind. She doesn't mind. Girl, I
You know I know how to make 'em stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now.